โครงการส่งเสริมการอ่าน ตามรอยพระจริยวัตร สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เพื่อเทิดพระเกียรติ กรมสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี อย่างที่ทราบกันอยู่ดีแล้วว่า พระองค์ทรงพระปรีชาสามารถด้านการประพันธ์และทรงพระราชนิพนธ์วรรณกรรมต่างๆ อาทิ สารคดี บันเทิงคดี บทความ ทั้งบทร้อยแก้วและบทร้อยกรอง
งานพระราชนิพนธ์มีคุณค่าทางวรรณศิลป์ แสดงถึงความเอาพระราชหฤทัยใส่ ให้ความสำคัญด้านภาษาไทยและวรรณคดีไทย รวมทั้งสาระความรู้ ข้อคิด และแง่มุมต่างๆ อย่างน่าสนใจ
เมตตา เพื่อแผ่นดินที่กำเนิดมาร่มเย็นสืบไป นารีรัตนา แก้วใจประชาคุณค่าส่องใส แก้วงามสะท้อนแสงทองส่องใจ สว่างไสวด้วยหัวใจเพื่อแผ่นดินนี้ นารีรัตนา ผู้ยอมเหนื่อยล้าด้วยแรงที่มี แก้วที่ควรค่าการสดุดี คือหนึ่งนารีผู้เป็นที่รัก
อันนี้เป็นหนังสือของสมเด็จพระเทพนะคะ ที่พระองค์ทรงแต่งขึ้นมา วันนี้ครูว่าจะมาแนะนำอยู่สองสามเรื่องนะคะ ก็คือเรื่องแรกสัตว์เลี้ยงนะคะ วังสระปทุมนะคะ เรื่องที่สองคือลาวใกล้บ้านนะคะ แล้วก็สามคือข้าวไทยไปญี่ปุ่น เป็นหนังสือที่น่าอ่านน่าสนใจ เพราะว่าบางครั้งเราไม่ได้มีโอกาสไปต่างประเทศนะคะ เราอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับอะไรที่มันนอกเหนือจากในตำราเรียน เราสามารถ ศึกษาได้จากหนังสือของพระองค์ เพราะว่าพระองค์จะเป็นผู้ที่มีนิสัยที่ ชอบจดบันทึกตลอดเวลา เวลาที่พระองค์พระราชดำเนินไปที่ไหนเนาะ ก็จะนำมาบันทึกไว้ในหนังสือแต่ละเรื่องที่พระองค์เขียนขึ้นนะคะ
จากการที่ดิฉันได้อ่านหนังสือพระราชนิพนธ์เรื่องลาวใกล้บ้าน พระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ที่เสด็จเยือนสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ระหว่างวันที่ 28 ตุลาคม 2537 ถึง 1 พฤศจิกายน 2537 ทำให้เราทราบว่าสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เป็นมิตรประเทศเพื่อนบ้านที่มีความใกล้ชิดทางขนบธรรมเนียมประเพณี ศิลปวัฒนธรรม ศาสนา และภาษา กับประเทศไทยเป็นอย่างมาก เป็นอีกประเทศหนึ่งที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงให้ความสนพระราชหฤทัยและได้เสด็จเยือนหลายครั้ง
จากที่กระผมได้อ่านหนังสือพระราชนิพนธ์ของสมเด็จพระเทพเรื่อง หวงเหออู่อารยธรรม ซึ่งสมเด็จพระเทพได้บันทึกไว้เมื่อเสด็จเยือนประเทศจีน ในวันที่ 7 ถึง 20 มีนาคม 2543 ซึ่งได้ทอดพระเนตรในสถานที่ต่างๆ ที่สำคัญในประเทศจีน เช่น มณฑลซานซี มณฑลซานตง มณฑลเหอหนาน ซึ่งเป็นอู่อารยธรรมรอยต่อของแม่น้ำเหอหนาน
ในปีการศึกษา 2566 โรงเรียนชุมชนบ้านหัวเมือง ได้จัดทำกิจกรรมส่งเสริมรักการอ่านตามรอยพระจริยวัตรของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ดังนี้ 1. คุณครูแนะนำหนังสือดีที่น่าอ่านให้นักเรียนสนใจ เช่นหนังสือพระราชนิพนธ์ของกรมสมเด็จพระเทพที่มีหลากหลายเรื่อง ล้วนแต่เป็นเรื่องที่น่าอ่าน น่าศึกษา แสดงถึงพระปรีชาสามารถด้านการพระราชนิพนธ์อย่างเปี่ยมล้น 2. การจัดทำหนังสือบันทึกรักการอ่านให้นักเรียนทุกคน โดยที่นักเรียนจะต้องอ่านหนังสือที่ตนสนใจ และบันทึกความรู้ข้อคิดสำคัญในเรื่องอย่างน้อยสัปดาห์ละ 2 ครั้ง โดยให้ครูประจำชั้นตรวจเช็คเป็นประจำ 3. การประชาสัมพันธ์หนังสือดีที่น่าอ่านตามเสียงตามสายในช่วงพักกลางวัน โดยนักเรียนที่รับผิดชอบจะเป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 เป็นการนำเสนอหนังสือดีที่น่าอ่าน และเสนอสาระสำคัญในหนังสือผ่านเสียงตามสาย 4. บูรณาการหนังสือพระราชนิพนธ์ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เข้ากับรายวิชาต่างๆ ได้แก่ วิชาภาษาไทย วิชาสังคม วิชาประวัติศาสตร์ เป็นต้น
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววลัยลักษณ์ หมุดธรรม ครูโรงเรียนชุมชนบ้านหัวเมือง จากการที่ได้นำโครงการรักการอ่านตามรอยพระจริยวัตรของสมเด็จพระเทพนะคะ มาบูรณาการในการจัดการเรียนการสอนนักเรียนนะคะ จะเห็นได้ชัดว่านักเรียนมีความสนใจในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะคะ มีการนำเรื่องที่ตนเองได้อ่านมาเสนอและสรุปใจความสำคัญให้เพื่อนๆในชั้นเรียนฟังค่ะ โดยการทำงานเป็นแบบกระบวนการกลุ่ม จากกิจกรรมนี้จะเห็นได้ชัดว่ามีนักเรียนหลาย ๆ คนนะคะ ได้ให้ความสนใจในการอ่านมากยิ่งขึ้น จากนักเรียนบางคนที่ไม่รู้ว่าจะอ่านอะไร หรือนักเรียนที่ไม่ชอบการอ่านก็หันมาสนใจในการอ่านมากยิ่งขึ้น จึงเห็นได้ว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ช่วยส่งเสริมให้นักเรียนมีความรักการอ่านได้เป็นอย่างดีค่ะ
5. ต่อยอดการอ่านส่งเสริมความรู้ โดยนักเรียนทุกระดับชั้นได้นำคำศัพท์หรือสำนวนสุภาษิตที่พบเจอในการอ่านหนังสือมานำเสนอผ่านกิจกรรมภาษาไทยวันละคำ ให้ทุกคนในโรงเรียนได้เรียนรู้ในกิจกรรมเข้าแถวเคารพธงชาติในตอนเช้าทุกๆวัน
หนังสือนี้มีมากมายหลายชนิด นำดวงจิตเริงรื่นชื่นสดใส ให้ความรู้สำเริงบันเทิงใจ ฉันจึงใฝ่ใจสมานอ่านทุกวัน มีวิชาหลายอย่างต่างจำพวก ล้วนสะดวกค้นได้ให้สุขสันต์ วิชาการสรรมาสารพัน ชื่นชีวันฉันอ่านได้ไม่เบื่อเลย พระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี